ชายอยู่คนหนึ่งนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนเครื่องโม้ปูนค่ะแล้วเขาบอกว่าโกงความตายเพราะไม่ตายนะคะบาดเจ็บค่ะแต่ตัวเนี่ยหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุก็จมโคลนอยู่แบบนั้นน่ะกว่าที่คนจะมาเจอนี่ข้ามวันข้ามคืนไปแล้วนะคะเนี่ยใครเห็นคือขออภัยนะตามข่าวบอกเห็นแล้วคิดสภาพตายแน่ๆเลย นี่คุณนราวุฒิศรีประหมายอายุสิบแปดปีค่ะจมอยู่ตรงจุดนี้ค่ะเป็นคลองระบายน้ำหน้าโรงเรียนบ้านหนองตุนะคะที่หมากแข้งตัวเมืองอุดรธานีค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเล่นสาดน้ำสงกรานต์แล้วไปชนเข้ากับเครื่องโม่ผสมปูนนะคะเนี่ยตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยค่ะ จมอยู่ข้ามคืนนะคะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าเมื่อวานนี้เพิ่งจะมีคนไปพบไปเห็นเข้าค่ะผมปรากฏว่าสภาพนี่อู้ดูไม่ได้เลยแต่เขาคุยได้นะจากนั้นก็ช่วยกันดึงตัวขึ้นมาทุลักทุเลค่ะนี่นี่ดึงกันมาแบบนี้ค่ะหน้าตานี่บวมเป่งหมดเลยตาเป็นแผลนะคะแล้วก็มีรอยเขียวรอยช้ำค่ะ เลือดออกจากปากด้วยอะค่ะทีนี้พอเขาคุยรู้เรื่องเราก็สอบถามเขาไปไปไหนมายังไงยังไงทำไมมาเป็นตรงนี้เขาก็บอกเขากลับจากการเล่นสาดน้ำสงกรานต์ที่ซอยโลกีค่ะตอนนั้นขี่รถมุ่งหน้ากลับบ้านแล้วไปเจอเขาไอ้เนี่ยค่ะอุบัติเหตุเครื่องโม่นี่ไม่ได้ผสมปูนะผสมปุ๋ยเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเขาวางไว้ตรงนั้นนะคะเขาบอกพอชนอัดเข้าไปปุ๊บนี่ผมสลบเหมือดเลยค่ะตั้งแต่เมื่อคืนเลยพยายามจะช่วยตัวเองแล้วนะกุลีกุจรจะลุกขึ้นมาแล้วอะแต่มันลุกไม่ไหวเนี่ยกู้ภัยมาช่วยได้สำเร็จแล้วนะคะกู้ภัยก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลไปค่ะ กู้ภัยยังแอบมากระซิบนักข่าวเลยบอกโอ้โหเขาดวงแข็งมากจริงนะรอดตายมาได้เหลือเชื่อนี่ชาวบ้านจับกลุ่มคุยกันใหญ่เลยแต่เห็นพี่ปลอดภัยแบบนี้ก็ดีใจด้วยค่ะ
ครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง